กลุ่มเซ็นทรัลและบริษัทในเครือ ชวนสมทบทุนจัดซื้อ “รถพยาบาลฉุกเฉิน”กับโครงการ Central Group Women Cancer ครั้งที่ สิบเก้า ชวนทำดี เพื่อผู้ป่วยมะเร็งในสตรี จากสถิติของกรมการแพทย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีผู้ป่วยโรคมะเร็งรายใหม่ในประเทศไทยสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น คนต่อปี หรือเฉลี่ย สี่ร้อย คนต่อวัน โดยเฉพาะในกลุ่มคนอายุน้อยที่มีอัตราการเกิดมะเร็งเพิ่มขึ้น โดยหนึ่งในมะเร็งที่พบมากที่สุดในประเทศไทย คือโรคมะเร็งเต้านม ซึ่งผู้ป่วยเพิ่มขึ้นปีละประมาณร้อยละ สิบสอง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพียงหนึ่งปีเดียว มีผู้ป่วยรายใหม่ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คน หรือวันละ สี่สิบเก้า คน นอกจากนี้มะเร็งเต้านมยังมีอัตราการกลับมาเป็นซ้ำ และมีการแพร่กระจายของโรคสูงที่สุดกว่ามะเร็งชนิดอื่น ทำให้โรคนี้เป็นภัยเงียบใกล้ตัว เนื่องจากในระยะแรกจะไม่มีอาการแสดงความผิดปกติใดๆ เมื่อเริ่มแสดงอาการก้อนมะเร็งมักอยู่ในระยะที่ลุกลามแล้ว ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูงมาก พิชัย จิราธิวัฒน์ กรรมการบริหารกลุ่มเซ็นทรัล กล่าวว่า กลุ่มเซ็นทรัลและบริษัทในเครือ ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดจากโรคมะเร็งในประเทศไทย โดยเฉพาะมะเร็งในสตรี แม้โรคนี้จะน่ากลัว แต่หากตรวจพบและเข้ารับการรักษาอย่างรวดเร็ว ก็สามารถลดความรุนแรงของโรคได้ ตลอดระยะเวลา สิบเก้า ปีที่ผ่านมา เราได้ให้ความสำคัญกับการป้องกัน และช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งในสตรีที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ หรือด้อยโอกาสผ่านทางโครงการ Central Group Women Cancer ภายใต้โครงการที่ทำด้วยหัวใจ มาตลอดในแต่ละปี
ที่ทาง Central Group จัดนะคะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะคะก็ระดมทุนช่วยบริจาคซื้อรถ ambulance นะคะสำหรับผู้ป่วยก็ถือว่าเป็นโครงการที่แบบดีมากๆเลยถ้าหากว่าเรารู้ว่าคนป่วยป่วยที่แบบนอนติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางเองได้อะไรเงี้ยสำคัญมากๆค่ะ
อืม
อย่างวันนี้พี่พิมเองก็ได้มาแชร์ประสบการณ์
ใช่ค่ะจริงๆก็แชร์กันบ่อยๆเพียงแต่ว่าโอเคมันก็เป็นหนึ่งในในในสิ่งที่เราเต็มใจที่จะพูดถึงแล้วก็แชร์เรื่อยๆถ้าหากว่ามีประโยชน์กับทุกคนนะคะ
อืมซึ่งแสดงว่าการที่เป็นผู้ป่วยแล้วติดเตียงด้วยคือมันค่อนข้างค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
ถูกต้องค่าใช้จ่ายสูงและบางทีเหมือนแบบเราต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวนั้นให้ทันท่วงทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าหากว่าเราไม่มีรถพยาบาลแบบนี้บริการก็จะลำบากเหมือนกัน
ที่อย่างเมื่อกี้แชร์ประสบการณ์ว่ารู้ก่อนรักษาไวหายเร็วก่อนตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่เราแบบ
ใช่
ใช้ชีวิตต่อมาพอมันหายแล้ว
ค่ะก็สมมติอย่างของพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบพิมพ์ก็ถือว่าโชคดีในในจุดที่ว่าเราเจอเร็วแล้วมันยังเป็นในขั้นต้นๆฉะนั้นการรักษามันก็จบง่ายจบไวมันก็ไม่ยืดเยื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะจะเตือนสำหรับทุกคนที่แบบไม่กล้าตรวจสุขภาพจริงๆคือแบบตรวจเถอะอย่าไปกลัวการเจอเจอปุ๊บก็จะได้รีบรักษาคือถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยค่ะเพราะบางคนอาการไม่ออก
อืมอืมอืม
มันไม่มีอะไรสัญญาณบอกเราฉะนั้นคือเราก็ต้องหันหมั่นที่จะดูแลตัวเองค่ะ
อย่างพอนะวันนี้พอย้อนกลับไป สิ่งที่เราเจอมาเรารู้สึกยังไงบ้าง
สำหรับพิมคือวันนี้พิมก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์หนึ่งที่ที่มีประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็กับคนรอบข้างมากๆอะค่ะ เพราะว่าเหมือนมันก็กระตุ้นให้เรารู้จักแบบใช้ชีวิต หลาย ๆ อย่างมากขึ้น รู้จักที่จะรักตัวเองมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมอย่างวันนี้มาร่วมงานที่เดินดูกิจกรรมเป็นยังไงบ้าง
น่ารักมากเลยนะคะ ก็มีหลาย ๆ อย่าง มีอันนี้อย่างเช่นอันนี้ที่พิมถืออยู่เนี่ยนะคะ เป็นเป็นพวงกุญแจ limited edition ของ Good Goods นะคะ
อื ม
สามารถซื้อแล้วก็ร่วมบริจาคได้ด้วย แล้วก็มีอีกหลาย ๆ มุมเลยค่ะ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยค่ะ
อืมอ่ะสุดท้ายอยากให้เราฝากให้กำลังใจกับคนที่กำลังเผชิญกับสิ่งที่เป็นอยู่
ค่ะก็สำหรับใครที่กำลังเผชิญกับเรื่องนี้อยู่ หรือว่าคนในครอบครัวกำลังเผชิญอยู่นะคะ ก็อยากส่งกำลังใจนะคะ พิมรู้ว่ามันไม่ได้ผ่านไปง่ายๆหรอกแต่ว่าเชื่อเถอะว่าถ้าหากว่าเราสู้ไปด้วยกันยังไงมันก็จะต้องผ่านไปได้เพราะว่าทุกวันนี้วิวัฒนาการทางการแพทย์ค่อนข้างก้าวหน้าจริง ๆ แล้วก็คุณหมอทุกท่านพยายามหาวิธีช่วยเหลือให้ผู้ป่วยเนี่ยเหมือนแบบมีชีวิตในการดำเนินชีวิตได้ง่ายขึ้นในในชีวิตประจำวันด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
อืมอย่างงานวันนี้ก็มีหลายวัน
มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งค่ะ ยังไงก็แวะมาเยี่ยมเยียนมาร่วมบริจาคกันได้นะคะ